สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม OFFlClAL มาอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่สองของการถ่ายทำมีใครมาแล้วบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันบ้าง วันนี้สีเหลืองค่ะ มาแล้วพี่น้องอุ้ยเอาบ่
โอ้มาแล้วของแฟนมาคนแรกเดี๋ยวเป็นนางเอกได้เนี่ย
เอ้า
เออ
มาคนแรกเดี๋ยวเป็นนางเอกได้นี่
ยิ้มแปลงแซงมายิ้มแปลงแซงมา
เออนี่ชุดได้แล้ว
บ่แมนบ่แมนบ่แมนเปลี่ยนแต่สูทได้หนาบ่อาบแต่แต่ว่าทรงผมทรงเก่า
เดี๋ยวมันบอกมัน
เออช่องผมกับช่องเก่าเปลี่ยนแต่คลิป
หน้าบ่อาบ
เปลี่ยนแต่คลิปมันเป็น character
มันมงสิแมวแล้วแบบ
อยู่ได้ยันฉีดแม่เลยบ้านฮอนไร
ได้ยินได้ยินข่าวว่าเสียเสียไปด้านดิ
สิไป
อีหลีหลานจะเสียพิทางแล้วทายจนแล้วเนาะแล้วว่าเอามันคือเป็นสันๆข้างหลังมัน
โอ้ยนั่นเธอได้เธอวันนี้เธอได้เป็น วันนี้เธอได้เป็นตัวรองนะ เพราะว่าเธอมาสาย เออเอาลงเราพร้อมกัน
เดี๋ยวไปแต่งหน้าญี่ปุ่นเลย
พี่น้อง
อากินข้าวต้มก่อนค่ะ
เดี๋ยว
กินข้าวต้มก่อนค่ะ
ถามมึงก่อน มึงเปลี่ยนแต่เสื้อผ้ามึงหนาบ่อาบเป็นบ่ทรงผมอันเก่ากิบอันเก่า
เป็นยังสิว่าอาบน้ำ
ซดข้าวต้มก่อนนะคะ
เขาจะเปลี่ยนชื่อ
ทรงผมทรงเดิมใช่ไหมผู้จัดการแบงค์
แมน
มันเป็น character ค่ะ
ด่ากูนี่หน้าบ่อาบก็ว่าโลดโอ้ยป้าน่ะโลกติดตรงฟ้าไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าสิมาเว้าออกกล่องไรเถอะมันอยากอายครูอยากอายครู
มันอยากอายหยังรุ่นนี้เขาบ่อายแล้วหน้าบ่อาบ
แมนอยากอายคนใดเนาะ
โอ้ย
จ้ามันก็งามอยู่จ้าอยู่ในกล่องกระไดมันก็เป็นตะเบิ้งเป็นตะหยัง
เห็นปะ
แม่นจ้า
สวัสดีพี่น้อง FC เพิ่นในติล่ะ
จ้า
เออ
ผมแปมเอ้ยจะเป็นคักเนาะ
งานชาย
สีแดงแรง
สวัสดีครับผม
ทำไมบอกว่าเดี๋ยวมีห้าเรื่องนะเดี๋ยวเข้าฉากร้องแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นเลย
อันบ่มีสากหนูได้ผัวคือเพิ่นบ่จ้ะ
มีเอ็งไงกับเอ็งเงาเอ็งเงาะเรื่องเอาเลยเจ้าไป
บอกว่าบอกว่า เอ้ยมืออื่นหนูสิเดเป็นนางเอกบอ
เลือกเอาไอเอสดี
เป็นสาวตัว
ไอ้ยาว
เป็นนางเอก
ไอ้เงาะตัวเจ้าไม่ได้
คือเอาไอ้เงาคือจะเป็นคิดยากใช่ไหม
เราเห็นอะไรตัวยางได้หนู
จักสิได้ลูกหรือสิได้ผัว
เบิ่งแอลแล้วแน่
อุ้มละอุ้มเลนละ
เบิ่งแอลแล้วแน่พี่
อุ้มเลนคือสิคักปาดอาจจะคือกินมาปากแท้เจ้ากับวัดดีคอยในเปียงวัดดีพี่
สวัสดีครับ
อุ้ยได้อะเก็บกับเก็บใส่รถไปนั่น
ไปยี่ละบ้านบ้านเราต้องไปกินกันไป
กินข้าวก่อนเพิ่นเพิ่นทาเพิ่นสิทาสิโดน
บ่
ไอ้ เอาไปมากินไปได้ธรรมดามั้ยเรื่อง
ของตัวฉากแรกเลยนะ
ได้จ้า
มื้อนี้เพิ่นได้เป็นนางเอกเนาะ
มือไหนก็บอกเป็นดอกมึงน่ะน้ำว่า
น้ำเขาบ่ได้มีกฎเกณฑ์ว่าไปสมัครงานน้ำไม่อาบให้เป็นนางเอกมันบ่เคยมีได้ใบสมัคร
อามามือเดียวนั่นน่ะยายติตักให้
ขอบคุณแม่ครัว
สวยบอกไง
เป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งผู้จัดการ เพราะแล้วแม่มันหลายโพด
กินให้เบิร์ดบอ
เบิดนี่ก็
หาพอเธอผุน
บ่ได้ผัวซะแล้วเลี้ยงหลายกินหลายโพดอันถ้าหนูนั่งอยู่แล้วอัน
ค่ายหนังนั่นยากแต่น้ำพอกับลูกยากแต่น้ำเสียผ่าเสียแพ้นี่ก็แลนไปซื้อหายุโกโซมินั่นกันคนหาสินออมเฮียนบ่พร้อม
กางเกงมันแอบเซ็กซี่อยู่นิดหน่อย
วันสีเขียวสีแดงวะ
วันวันสีเขียว
เอ้ยบ่เห็นเก่งในดอก
บ่ได้ใส่
หากเหรอ
อันเก่งไหมบ่ได้ใส่
แม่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 ว่าแบบแม่ว่าในตำนานเด้
บ่ได้ใส่
ดาวของนางเอกหมอลำเนาะ
กาแฟอยู่ทางนี้เด้อค่ะผู้ใดสิกินกาแฟเด้อ
โอ้หลอดตายแล้ว
มาเด้อค่ะมากินข้าว
ที่ไหนมันจะ
ไปกินกาแฟหอนอยู่นี่
เอิ้นซื่อๆดอกค่ะบ่ต้องมา มันสิเบิด
เพื่อจะกินมาหมาโซนห่อนนะเลย
แบบก็มาหมา
พ่อมื้อนี้ล่ะเสียงแหบบ่จะเป็นนางเอกบ่เป็นบ่ได้ดอกเสียงแหบนี่
ไปเป็นนางเอกวงสองทิ้ง
นางเอกตอนโตอัพไปลบกาดนะเป็นอยู่คล้ายเข่าอืมนางเอกคล้ายเข่าเอาบังงอนไปอาบน้ำไม่เอารถไปอาบน้ำเนี่ยบ่ว่าไงเลยบอก
ป้าไม่กินหรอคะ
ไม่เอาเลยตามสบาย
เอาน้ำสีเด้อค่ะน้ำเด้อ
คุณเลยเนาะทางซอยตรงข้ามใกล้ๆเลย
ภูมิกับแม่สุดยอดเลยนะครับผมให้เขียนภูมิใจได้ขนาดนี้นั่งเว่ากันคืนผมภูมิใจแห้งครับผมเป็นพระเอกเต็มตัวเลย
โซนจะเกิดคนแล้ว
โอ้ย
ตัวแล้วได้เกิด
ปั้นยังจังได้ไอ้มันขึ้นเนี่ย
ไล่
ในหมู่บ้านเนี่ย
ปั้นสดขึ้นมาครับว่า
ปั้นไอ้นุ่นโดยเฉพาะเลย
ประมาณจักหมื่นเสด็จเบิงภูมิกับ ประมาณประมาณอาทิตย์
ประมาณเหรอ
อาทิตย์สองอาทิตย์
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณต้นเดือนเนาะ
ครับ
ตามติดตามเพื่อนพี่น้อง
บดนบดน
หลายเรื่องหลายเล่าว
เอ่อเรื่องละประมาณกี่เท่าไหร่แปดนาทีหรือว่าประมาณสิบ
เจ็ดนาทีขึ้นครับ
นาทีขึ้นสิบนาทีขึ้น
ก็จะถ่วงเวลาให้มันได้อยู่
เอาสิบนาทีบางเรื่องบางบางละครสั้นเขาแปดนาทีกว่านิดหน่อย
ครับ
เราก็โอเคเออ
อร่อยนะ
เรามีบวกให้
ไม่เกินสิบสองอะเนาะ
คนดู
ครับ เฉพาะฉากของพวกไอ้ายเขาแบบสองสามนาทีละมั้งเนาะประมาณ
ฉากมันฉากนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าเมื่อวานฉากเราเพิ่มมา
แล้วกินปั๊บปวดท้อง
สี่หาฉากเลยเพิ่มมากเลย
แต่ว่าของเราดีจริง
เพิ่มมาสด เพราะว่ามีนักแสดงมาเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ต้องเขียนบทเพิ่มไปครับ
ถ้าเป็นญาติแบบที่ว่าเราไม่ได้อ่าใส่ตรงนี้อย่างเดียวยามใส่ใส่ของใส่หยังน้ำ
ยาวมันสลบเหรอมันคือจะลงหนามันเหลือ
ก็ตื่นหรอไม่เตะ
คือเอาเลยเนาะ
เขาเรียกต้องหลายรอบเหมือนกัน
เอาเอาแอมต้นเอาแอมเธอกินอะไรน่ะ
มันคือออกปากเขากินแล้วมันคือออกปาก
ปากเขาหัว
เป็นยังไง
มันต้องไปเติมฟิลเลอร์
แม่นบอกเขาจะเอาห้องปากถึงบอก
โครงไก่ผม
มันตุดๆคือเรื่องได้ใจ
มีโครงหมูแต่ผมไปซื้อในรถตัดไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี้มานี้
ไอ้เขาให้เจ้าเลนเป็นผัวคอย
ป้าตอนนี้ดีใจนะขอแฟนมีผัว ลองเลิฟซีนเด้อเด้อลองเลิฟซีนเลย
ที่ว่าคืออุ้มลูกหอมนี่เต้
มาลองบทเลิฟซีนก่อนนี่
เห็นแปลวถึงแต่นาบูดนาบวมเฮ็ดกันได้ล่ะ
มาลองเลิฟซีนกันเลย
มื่อนี้พนักเจ็บ
กินข้าว
เมื่อวานนัดแปดโมงเดี๋ยวลงเท่าไรก่อนเก้าโมงสิบโมงเดี๋ยว
สิบโมงกว่า
กว่าเกือบสิบเอ็ดโมง
เมื่อนี้เมื่อนี้นัดหกโมงเดี๋ยวลงกันสิประมาณเก้าโมงสิบโมงเมื่อนัดตีสี่ได้ลงแปดโมง
มันจะมีเวลาพอดี
จะได้เป็นผัวคอยมือนี่
ก็กับเหมาะสมตัวเนาะ
ยังบอกว่างันตมือกันสองคนหัน
เจ้าได้เป็นผัวคอยมันก็เหมาะสมติละเนาะพะนะ
ง่วงงามครูตัวนี้
บาด
งามครูตัวเนี่ย
แม่นเว้ากันสองคนว่าหันแม่ออมอ้อยออมอ้อยบัดสิว่ามันก็เหมาะสมกันนี่แม่จะได้งงจะได้ว่าว่าหยังกัน
เด็กกัน เด็กกันอีเลยนะ
อุ้ยก็จิบ่ได้อุ้มเจ้าแลนคือลูกนี่บ่อีอ้าย
ชุดมาว่าชุดมาว่าอะไรอย่าไปทำเพื่อเพื่อมันชุดมาว่าฉากเนี่ยฉากฉากแรกเลยเด้ฉากแรกแก๊งกลุ่มกวนผู้หญิงเออทายู
เลิกกินข้าวอิ่มแล้วครับแต่งหน้าทำผมเลยครับมื่อนี้ขอเล็งเวลาให้ผมจะหน่อยได้ด้วยครับสุดสุดคนเลย
สุดมาแล้วอยู่ในรถเรียบร้อย
พร้อมมากค่ะวันนี้
ชุดจะไปให้ให้
แต่งหน้าสิบห้านาทีแล้วบอ
ใส่เสื้อสีอะไรใส่ลายสก๊อตได้ไหม
เออเออเออ
ครับครับชุดชุดจะไปทุ่งนาจะไป เอาข้าวไปให้ไก่ของหนูกับ
วันนี้เขาเดิร์กยูเดอร์
ของหนูก็เอา
วันนี้ซีนใหม่ยัง
เอา
ว่าที่เจ็บท้องกินแล้วแบบดีท็อกดีแฮง
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ